มันลอยตกพี่น้อง หิมะลอยตกเงือดไหลเด้ หิมะลอยตกมาตกก็มาตกยามมื้อคืน สินอนละเด้ หิมะตกเสย ออกมาเก็บบรรยากาศให้เบิ่งนะคะ ตกก็มาตกยามคนสินอน นายหลายเด้ เห็นบ่ พี่น้องเอ้ย งามขนาด <laughs> พู้นน่ะ ยังตกอยู่ตอนนี้ รถแล่นยาวๆ จักตกยามใด มันบ่คือฝนเนาะ คันแม่นฝนบ้านเฮามันก็สิฮ้องแม่นบ่ล่ะ ฮ้องครึมคำครึมคำอันนี้ ฮอดก็บ่มีเสียงหยังเนาะ โอ้ย พุ่นน่ะ งามคักพี่น้อง